สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่พระนครสาวัตถี พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสดังนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความต่างกันแห่งผัสสะเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยความต่างกันแห่งธาตุ และความต่างกันแห่งเวทนาเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยความต่างกันแห่งผัสสะ ความต่างกันแห่งธาตุเป็นไฉนคือ จักขุธาตุ โสตธาตุ ฆานธาตุ ชิวหาธาตุ กายธาตุ มโนธาตุ นี้เราเรียกว่า ความต่างกันแห่งธาตุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความต่างกันแห่งผัสสะเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยความต่างกันแห่งธาตุ ความต่างกันแห่งเวทนาเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยความต่างกันแห่งผัสสะเป็นไฉน คือ จักขุสัมผัสเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยจักขุธาตุ จักขุสัมผัสสชาเวทนาเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยจักขุสัมผัส โสตสัมผัสเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยโสตธาตุ โสตสัมผัสสชาเวทนาเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยโสตสัมผัส ฆานสัมผัสเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยฆานธาตุ ฆานสัมผัสสชาเวทนาเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยฆานสัมผัส ชิวหาสัมผัสเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยชิวหาธาตุ ชิวหาสัมผัสสชาเวทนาเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยชิวหาสัมผัส กายสัมผัสเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยกายธาตุ กายสัมผัสสชาเวทนาเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยกายสัมผัส มโนสัมผัสเกิดขึ้นได้เพราะอาศัยมโนธาตุ มโนสัมผัสสชาเวทนาเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยมโนสัมผัส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความต่างกันแห่งผัสสะเกิดขึ้นได้เพราะอาศัยความต่างกันแห่งธาตุ ความต่างกันแห่งเวทนาเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยความต่างกันแห่งผัสสะ อย่างนี้แล สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่พระนครสาวัตถี พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสดังนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความต่างกันแห่งผัสสะ เกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยความต่างกันแห่งธาตุ ความต่างกันแห่งเวทนาเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยความต่างกันแห่งผัสสะ แต่ความต่างกันแห่งผัสสะเกิดขึ้น เพราะอาศัยความต่างกันแห่งเวทนาหามิได้ และความต่างกันแห่งธาตุเกิดขึ้น เพราะอาศัยความต่างกันแห่งผัสสะหามิได้ ความต่างกันแห่งธาตุเป็นไฉนคือ จักขุธาตุ โสตธาตุ ฆานธาตุ ชิวหาธาตุ กายธาตุ มโนธาตุ นี้เราเรียกว่า ความต่างกันแห่งธาตุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความต่างกันแห่งผัสสะเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยความต่างกันแห่งธาตุ ความต่างกันแห่งเวทนาเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยความต่างกันแห่งผัสสะ แต่ความต่างกันแห่งผัสสะเกิดขึ้น เพราะอาศัยความต่างกันแห่งเวทนาหามิได้ และความต่างกันแห่งธาตุเกิดขึ้น เพราะอาศัยความต่างกันแห่งผัสสะ หามิได้ เป็นไฉน คือ จักขุสัมผัสเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยจักขุธาตุ จักขุสัมผัสสชาเวทนาเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยจักขุสัมผัส แต่จักขุสัมผัสเกิดขึ้น เพราะอาศัยจักขุสัมผัสสชาเวทนา หามิได้ และจักขุธาตุเกิดขึ้น เพราะอาศัยจักขุสัมผัส หามิได้ โสตสัมผัสเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยโสตธาตุ โสตสัมผัสสชาเวทนาเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยโสตสัมผัส แต่โสตสัมผัสเกิดขึ้น เพราะอาศัยโสตสัมผัสสชาเวทนาหามิได้ และโสตธาตุเกิดขึ้น เพราะอาศัยโสตสัมผัสหามิได้ ฆานสัมผัสเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยฆานธาตุ ฆานสัมผัสสชาเวทนาเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยฆานสัมผัส แต่ฆานสัมผัสเกิดขึ้น เพราะอาศัยฆานสัมผัสสชาเวทนาหามิได้ และฆานธาตุเกิดขึ้น เพราะอาศัยฆานสัมผัสหามิได้ ชิวหาสัมผัสเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยชิวหาธาตุ ชิวหาสัมผัสสชาเวทนาเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยชิวหาสัมผัส แต่ชิวหาสัมผัสเกิดขึ้น เพราะอาศัยชิวหาสัมผัสสชาเวทนาหามิได้ และชิวหาธาตุเกิดขึ้น เพราะอาศัยชิวหาสัมผัสหามิได้ กายสัมผัสเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยกายธาตุ กายสัมผัสสชาเวทนาเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยกายสัมผัส แต่กายสัมผัสเกิดขึ้น เพราะอาศัยกายสัมผัสสชาเวทนาหามิได้ และกายธาตุเกิดขึ้น เพราะอาศัยกายสัมผัส หามิได้ มโนสัมผัสเกิดขึ้นได้เพราะอาศัยมโนธาตุ มโนสัมผัสสชาเวทนาเกิดขึ้นได้เพราะอาศัยมโนสัมผัส แต่มโนสัมผัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยมโนสัมผัสสชาเวทนาหามิได้ และมโนธาตุเกิดขึ้นเพราะอาศัยมโนสัมผัสหามิได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความต่างกันแห่งผัสสะเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยความต่างกันแห่งธาตุ ความต่างกันแห่งเวทนาเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยความต่างกันแห่งผัสสะ แต่ความต่างกันแห่งผัสสะเกิดขึ้น เพราะอาศัยความต่างกันแห่งเวทนาหามิได้ และความต่างกันแห่งธาตุเกิดขึ้น เพราะอาศัยความต่างกันแห่งผัสสะหามิได้ อย่างนี้ แล